สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเอามาฝากกันอีกแล้วนะครับ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับราคายางพาราประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 นั่นเองครับ วันนี้ก็ยังถือว่าน่าจะเป็นปีทองของพี่น้องนั่นเองครับ อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 80 บาท 40 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 20 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 77 บาท 40 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 81 บาท 71 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมามากหน่อยที่ 1 บาท 22 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 78 บาท 77 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 85 บาท 57 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมามากหน่อยที่ 1 บาท 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 82 บาท 57 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 65 บาท 89 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 1 บาท ราคาท้องถิ่น 62 บาท 89 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 32 บาท 93 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 49 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 29 บาท 93 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 36 บาท 22 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 54 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 33 บาท 22 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืนวันนี้ 42 บาท 83 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 66 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 39 บาท 83 สตางค์ และยางก้อนถ้วยยางเครปวันนี้ 46 บาท 11 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 69 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 44 บาท 11 สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ ว่าทิศทางแนวโน้มจะดีหรืออย่างไร